สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคนองบัวใหญ่นะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 30 หรือก็ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้อง
นี่ครับ
ที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่อได้แนะนำตัวนิดนึง
ครับผม ชื่อป้อนครับ
ค่ะมาจากใครโขนไหนคะน้อง
โซ่เป็ดแก้วครับ
สอเพชรแก้วกระบี่นะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ครับ ดุกดางกระบี่จอมสร้างงานครับ
โคดุกดังกระบี่จอมสังหารนะคะ น้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะนี่
8 ปีได้ครับ
ประมาณ 8 ปีนะคะเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
หนองไม้ครับ
ลูกไอ้น้องไม่นะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งละคะ
ชนมากลางเดียวครับ
หนึ่งไฟชนะที่ไหนคะนี่
ชนะกระบี่ครับ
ชนะมาจากกระบี่นะคะกี่นาทีได้น้องตอนนั้น
10ว่าครับ
10 กว่านาทีปิดจ็อบปิดเกมได้นะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนอะคะน้อง
ครับผม ไปลั่งกำหน้าครับ
ชนไปลั่งคำน้านะคะ ตัวนี้นะน้องเดินวัวกันวันกิโลได้นี่
ข้ามที่โลครับ
3-4 โลวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมน้อง
กินดีครับกินดี
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม 100%ครับ
เต็มร้อยกันเลยนะคะและสภาพร่างกายน้องวัวค่ะสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้อง
ครับ 90 เลยครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ 90 อีก 10%ไว้ทาแลกกันวันชนนะคะ
ครับ จ่ายครับ
ค่ะให้น้องฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ฝากติดตาม FC กระบี่จอมงานกันนะครับมาแต่กระบี่ไม่มู่แน่นอนครับ
ค่ะมาจากกระบี่ไม่มู่แน่นอนนะคะ คุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะช่วยเชียร์ช่วยชมขายเขาด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
โคดุกด้างกระบี่จอมสังหารพบกับโนซาลิกาดงหรือไอ้นกเล็กนะคะ คุณนี่ทำการชนกันที่สนามกีฬาชนโคนองบัวใหญ่ในรอบเดือนกรกฎานี้ชิงเงินรางวัลกันที่420,000 บาทนะคะค่ะขอบคุณมาค่ะโชคดีมีชัยพาไปรับขายค่ะน้องขอบคุณมาค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่นะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวคูเอคูนึงนะคะของรายการนะคะ420,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากวัวชนแดนใต้นะคะไอ้วัวชื่อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมเจอผู้ใหญ่ซ่าคนกับ
ค่ะมาจากใคร
ผู้ใหญ่แก๊กกับผู้ใหญ่แก๊ก
ค่ะ มาจากใครโขนไหนค่ะผู้ใหญ่
ผมขายคู่บ้านๆนี่ครับ
ลูกบ้านๆนะคะ
ครับผมอยู่น้องปลือครับ
น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะผู้ใหญ่
เจอโดดซาริกาดงครับ
โคโนซาลิกาดงหรือไอ้นกเล็กนะคะ
ไอ้นกเล็ก ครับผม
น้องก็อายุกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ10 ปีครับ
ประมาณ10 ปีอย่างล่ออย่างสดสมบูรณ์นะคะตัวนี้นะ
ครับผมครับผม
ชนมากี่ครั้งแล้วคะผู้ใหญ่
สองครั้งครับ
สองไฟต์ล่าสุดนี้ชนะที่ไหนคะ
ชนะท่านน้องวัวครับ
ที่น้องบัวใหญ่นี่เลยกี่นาทีได้คะผู้ใหญ่ตอน
ครับผมประมาณ10 นาทีครับ
10 นาทีปิดจ็อบปิดเกมได้เลยนะคะ
ครับผมครับผม
วิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนอะคะ
ชนประเภทไม่แคบเลยๆครับมีปลาย
ไม่แคบชนเรื่อยๆมีปลายยอดนะคะ
ครับผม
ค่ะ วัวทุกคู่รอบนี้เขากินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะผู้ใหญ่
ครับครับผมสมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยเลยนะคะผู้ใหญ่เดินวัววันกิโลได้ค่ะนี่
ครับผมครับผม ครับประมาณวัน5 โลครับ
5 กิโลไปกลับนะคะเหลือเบ้าเหลือพ้นลงยังคะนี่
ตอนอยู่บน ครับผม ให้ย่างครับย่างยังไม่พ้นที่ครับครับ
ยังเลยนะ ค่ะ รอบเทียทึ่งผู้ใหญ่มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้เลย
ประมาณ80%ครับ
ตอนนี้ประมาณ 80 และสภาพร่างกายของน้องวัวค่ะสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
กับ ประมาณ80%
วัวก็ประมาณ 80 อีก 20%ไว้ทาแลกกันวันชนนะคะ
กับผมกับผม
ค่ะให้ผู้ใหญ่ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะผู้ใหญ่
กับข้อเชิญ FC ที่วันวัวชนทุกท่านนะครับ รอบนี้กับพบกันดีน้องหมูใหญ่กับวันนี้ทราบเบสครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือโนตซาลิกาดงหรือว่าไอ้นกเล็กนะคะทายาทภาคภูมินะคะตัวนี้นะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
ทำการชนกับดุกด้างกระบี่จอมสังห้านคู่นี้ทำการชนกันที่สนามกีฬาชนโคนองบัวใหญ่ในรอบเดือนกรกฎาคมในวันที่ 30 แล้วก็ 31 นะคะชิงเงินรางวัลกันที่ 420,000 บาทนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยมาเป็นน้ำขายค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ ครับผมสวัสดีครับครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ